โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวจีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
อ้าว อ้าว อ้าวแสดงว่าเดี๋ยวมี story เหรอ
แล้วแล้ว แล้วเดี๋ยวต้องใส่สูทเปล่าวะ อะไรวะงงอ่ะ
ต้องต้องใส่
แล้วเดี๋ยวไม่รู้เรื่อง แล้วไม่เห็นมีใครบอกเดียวเลย เขายื่นเหรอ โอ้ยขอบคุณที่กดซับให้หนูนะ แล้วไม่เห็นรู้เรื่องเลยกู อะไรวะ
มาหาครับ เห็นเดียวเลย
ต้องไปช่วยเพื่อนก่อนนั่นน่ะ
มากับเพื่อนฮะ
เพื่อนอยู่ไหนกันน่ะ
พี่เมโล พี่เมโล ฮัลโหล น้องเพชรไม่ค่อยมาเลยนะ ครับ
ไล่ตีเรานะ ไล่ตีทำไมอ่ะ เพื่อน ไม่ต้องใส่พี่
สตาร์ทที่มือเลขอะไร
เขาตีทำไม อ่ะ อยู่ๆก็มาตีเหรอ อา คิดมากของหนู ปลอมตัวไปก่อน อ๋อปลอมตัวได้แปลว่าไม่ โอ้ยอย่าทำหนูครับ
อ่ะ อะไรแล้วสรุปอะไรต้องไปตีไหมนี่
แล้วเมื่อกี้เกลก็ยังถ่ายรูปลงทวิตอยู่เลยนะ
อืม
เกลต้องตีแต่เหมือนน่าจะไม่ อยู่ๆน่าจะแบบว่าตีแบบไม่ มาตีอ่ะแบบตีไล่ปล้นไล่ตีเฉยๆน่าจะไม่เกี่ยวกับสภานะ ไม่ต้องใส่เขาให้เตียวปลอมตัวด้วย
ก็ ก็ อ๋อ
นั้นเดี๋ยวเกลปลอมตัวดีกว่า
ได้
จะปลอมยังไงไม่เหมือนตัวเองวะ
เราแต่งตัวเหมือนเจเจพี พี ไหมล่ะ เราจะได้ไม่ ไม่รู้ว่าใคร เพราะว่าเหมือน
ก็จริง
เจเจ พี
แต่เดี๋ยวมันก็จะทำให้เจเจกับพีพีเข้าใจผิดเปล่า หรือว่าเราจะแต่งเป็นพี่ปุกลิง เป็นเฟย์
เออเป็นเฟย์เฟย์ไม่อยู่
แต่เดียว เพิ่งตีเสร็จเดเดียวอยาก ดูกับเพื่อนๆอยากเล่นคิดมากแต่เพื่อนๆอ่ะแต่ยังไม่ถ่ายรูปหมดเลยอ่ะ
ไม่ค่อยอยากเล่นนะ ไม่เป็นไรนะ เป็นอ้อยเหรอ
วะ
ใครคือน้องฟ้า
เขาตีคาแลนอ่ะเพื่อนบอกให้ถอดชุดก่อน
แต่ว่าเขาไม่น่ารู้หรือเปล่าว่าเดลคือเดลอ่ะ
ไม่รู้ก็บ้าแล้วผมอย่างนี้มีคนเดียว
สวัสดีค่ะพี่สองคิดถึงจังเลยพี่สาย
จุนลุง นี่ครับ คิดถึงจุนลุงจังเลย คิดถึงลุงจังเลย มับ
ฉันไม่ใช่พีพีจ้า
ลุงเหม่อเหรอลุง ลุงลุงลุง ลุงครับ ฮัลโหล
โอ้โห เล่นแรงนะเดี๋ยวเนี้ย
เอาแล้วไม่ไม่กอดไม่กอดลุงมั้งเหรอไอ้ปัง
เอาไอ้เจนก็กดก่อนดิ
กอดแล้วเว้ยไอ้ปังแจงกอดแล้วเว้ย
กดไปแล้ว
ใครคือไอ้แจงกับไม้บานน่ะ
นี่ไงไอ้เจน
ไม่รู้เหมือนกันไอ้จ๋าคือใครก็ไม่รู้อ่ะ
ฮะ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อเพื่อนบอกว่าโดนตีไม่ต้องสวนน่ะ
อ้าว
อ๋อ
แล้วทำไมเราถึงไม่สวนวะ แม่งเป็นกูสวนแล้วไอ้สัตว์
อะไรเดี๋ยว
ถ้าเขาตีอย่างเดียวแล้วไม่สวนเขานี่นะเพื่ออะไรอ่ะ
ปักปุกปุก
อยากสวนว่ะ ก็สวนไปสิคนก็เท่ากัน เนาะ ใช่ไหมเพื่อน
ก็ส่วนไปเลย
ไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนบอกห้ามสวนเอาเขากักเพื่อนเราไว้ในบ้านเขาด้วยชิบหายแล้วเขาตี
โอ้
แล้วทำไงอ่ะ
เดียวทำไมเนี่ย
เราต้องพาเดลไปแอบหรือเปล่าอ่ะ
เขาตีเราทำไมวะ
อันนี้เดียวคือโดนใครตีอ่ะ
เล่นทีนะ
ไม่รู้อ่ะ
ฮะ
เล่นทีนะแกเพิ่งตีกับเขาเมื่อวานเองนะเว้ย
อ้าว
งั้น
หรือว่าเขาแพ้เขาเลยมาตีเดียวคืน
เออว่ะ เดลชนะเหรอ
ใช่เดียวชนะ
แต่มันก็เป็นมันเป็นกิจกรรมไม่ใช่หรอ
เออก็มันเป็นกิจกรรมเขาก็ไม่คงมาอยากเล่นกับเดวเดวเหมือนกัน
อ้าว
เดียวก็งง
อ๋อ
แล้วเขาจะตีทำไมอ่ะ เขาอาจจะไม่อยากแพ้
อ้าว
ครั้งก่อนเขาก็ตีแล้วเขาแพ้แล้วเขาก็มาตีใหม่ น่าจะแบบนั้นแหละ
แก้แค้นเหรอ
น่าจะเป็นแบบนั้นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอยาก
นะ
เดี๋ยวอยากตีเขาอ่ะถ้าเขาตีอ่ะเดี๋ยวเพื่อนบอกไม่ให้ตี
อย่าเลยลุงห้มูหมูแดงหนูมีอยู่สองใบเองครับลุง
โอ หมูหนูมีใบเดียว อย่า อย่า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 สวนอย่า
ให้หนูให้หนูได้เติบโต
อ๋อเพื่อนบอกแจ้งสภาไปแล้ว
อะไร ฮะ
ไม่บอกว่ามิเดลอย่าสวนอย่าไปสวนเขาไง
เอออย่าสวนอ่ะ เอออย่าสวนอย่าสวนอย่าอย่า
เข้าใจไหมเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าสวนอย่าอย่าสวน
ลุง ไม่คือเดียวไม่ได้ยินเสียงลุงอ่ะลุงพูดเหรอ
พูดตลอดเลย
อ๋อเดียวไม่ได้ยิน เดี๋ยวรีหูก่อน ฮัลโหลลุง
ลุงรู้ป้าหนูเคยผวนผิดอะตอน
ไออ่า
โอเคหนูได้ยินแล้ว
ที่หนูแบบ พูดอะ หนูพูดคำว่า
โอ้แล้วหนูก็พูดอยู่คนเดียวตั้งนาน
จักกะ จักจักกะจีหู
จักรจี หู
<laughs>
แล้วหนู
จักรจู
แล้วหนู
เอ้ ย
หนูก็มีนะลุงเนี่ย
แล้วหนูพูด หนูพูดออกโกแดงด้วยอ่ะ
<laughs> กูกูเริ่มปวดหัวแล้ว
เดี๋ยวต้องไปดูเพื่อนไหม
ไม่ต้องเพื่อนบอกไม่ต้องสวนนั่นด้วยเขาหาเรา เดี๋ยวเดี๋ยวก็อยู่กับเดี๋ยวเดี๋ยวไม่อยากให้เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเกิดโดนลูกหลง
ไอโดนหรอก
แต่เดี๋ยวอยากอยู่กับเพื่อนนะเดี๋ยวอยากถ่ายรูปชิดมาก
มึงก็ไปถ่ายสิ
แล้วมาตีหนูทำไมอ่ะลุง
เพื่อนไม่อยู่อ่ะ
ฮะ
แล้วเขามาตีหนูล่ะ
ถ้าเขามาตีมึง
ใช่
มึงจะอยู่ให้เขาตีทำไมล่ะ
เออว่ะก็นี่แต่เพื่อนเพื่อนเกลอยู่ได้ไง
เออ ก็ถ้าเกิดว่าสมมติมีปัญหาจริงๆใช่ป่ะ
ฮะ
เชื่อว่าทุกคนอ่ะพร้อมที่จะกระโดดลงรถมึงไม่ต้องเป็นห่วงเพื่อนมึงหรอกมึงห่วงตัวมึงเองเหยเวน
ไม่เป็นไรหรอกถ้าสมมติหนูโดนตีหนูทำอะไรได้มั่งอะลุง
เพื่อน
วิ่งหนีเลย
ไม่ได้
โอเค
วิ่งวิ่งหนีเลยอย่า
ทำอะไร เพื่อนเพื่อน
หนูทำอะไร
อย่าไปยุ่ง
โดนอุ้ม
ไม่ได้เลยสินะ
กับเขา
เพื่อนเดียวโดนห่อ
ใช่ใช่ ฮะ
โดนห่อด้วยอ่ะจีฟ้าขึ้น
ฮะ
โอ้ my god
โดนห่ออยู่ร้าน อยู่ร้านจีนแดง
เฮ้ยแป๊บนึงนะ
ทำไมมันห่อได้ด้วยเหรอลุง
เมโล เมโล
นะ
ระบุลงไปด้วยนะว่า เปิดตอนนี้มีห่อ
ตอนนี้อะไรนะคะ
ตอนนี้มีห่อ
ใช่ค่ะมีหอมีแก๊งตีกันค่ะนะ
เออ ก็เปิดไปเลยว่าไอ้นี่ว่าไม่ได้เข้าเงื่อนไขนะ
เพื่อนโดนห่อ
ไม่ได้เข้าเงื่อนไข
ไม่ได้เข้าเงื่อนไขเอ่อการยื่นแบบปกติเพราะฉะนั้นเปิด full function ให้แดให้แดมคิดเลย
คืออะไรอ่ะ
ถ้าเมื่อกี้น้องโทรมาแจ้งว่ามีเพื่อนโดนห่อครับ
เออ
คณะ
ฟูฟังก์ชัน
ก็คือเปิด
เปิด
คือ อะไรวะ
full function ให้กับทาง
ใช่ใช่ใช่
ฟูฟังก์ชันคืออะไรอ่ะ
แก๊งตี
ก็คือทุกอย่างฟรีหมดทุกอย่างเลย
อืม
เขาบอก
เป็นการใช้บริการอะไรบ้างอะก็
ลุงบอกเปิดฟ
นั่นแหละ เปิด free world เปิดอะไรนะเมโลเปิดอะไรบ้างอะ
ู
อ่าเปิดฟรีเวิลด์ค่ะบริการสภาฟรีแล้วก็
ฟัง ฟูเขียนแล้วฟังก์ชันให้
ไม่มีแบ็คลิสต์โรงพยาบาล
แต่ก็ไม่เป็นเสียค่าปรับตำรวจ
ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้ต้องอันนี้ต้องประกาศออกไปทั้งหมดเลยใช่ไหมคุณนะ
ใช่ใช่แต่เขาไม่มีแจ้งมาแล้วใช่ป่ะไม่มีแจ้งใช่ป่ะ
ไม่เสียค่าปรับ
มีแจ้งมานิดหน่อยค่ะมีมีค่ะมีมีแจ้ง
มีแจ้งใครแจ้ง
ให้ ทางของขนมขนมแจ้งว่าเพื่อนโดนอุ้ม ส่วนทางอีกฝั่งหนึ่งแจ้งมาแล้วว่าเขาเหมือนตีตีฝั่งหนึ่งอยู่
ก็เปิดเปิดเลยเปิดเลยเพราะว่ามันไม่ได้เข้าเงื่อนไขการยื่นแบบปกติ เราสนับสนุนฝั่งที่โดน
นี่ไง
แล้วหนูตีสวนเขาได้ไหมอะลุง
ก็เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดฟังก์ชันแล้วมิโลประกาศทำประกาศไป
ต้องการตัวเหรอ
มันตีสวนไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่ก็ถ้าเกิดว่าสมมติประกาศออกไปเสร็จปุ๊บมึงก็ต้องเปลี่ยนชุดแล้วก็ลุยเลย
ก็ต้องใส่สูตรเลยใช่ไหม
โดยที่มีสนับสนุนทุกอย่าง ใช่
แล้วมันมูลค่าเท่าไหร่อ่ะ
โอ้
มูลค่าเท่าไหร่คือถ้าเกิดว่ามึงอุ้มเขาได้มึงได้ killer coin ปกติแต่เขาอุ้มมึงได้เขาไม่ได้อะไรเลย
อ๋ออุ้มไปเขาก็เสียอย่างเดียวเหรอ
ใช่ใช่เขาจะเสียแบบยกเว้นเขาจะเปิดการ์ดอะไรพวกเนี้ยแหละ ก็คือตอนเนี้ยมึงมึงเสียมึงเสียอย่างเดียวแค่แค่
ก็เสียค่าโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ค่า เอเมโลฟรีหมดทุกอย่างไม่ใช่เหรอ
ฟรีหมดค่ะ
ฟรีหมดเลย
ของฝั่งที่โดนเปิด
อืม
โอเคครับ
เมโลทำประกาศไปสู้ๆนะไอ้หลาน
อะไรวะลืมอะไรเอาใหม่ดิ
เจกับพีก็ตามเชียร์เพื่อนด้วยแล้วกัน
ได้ครับลุงเดี๋ยวหนูก็ต้องไปซ้อมแล้วเหมือนกัน
พวกหนูกำลังฟอแกงฮะ
ปอแกง
ใช่หนูต้องเตรียมตัวเพราะว่าเดี๋ยวหนูมีตีหนูยังตีไม่ได้เลยลุง
นี่นี่ฮะ หนูต้องฝึกซ้อมร้องเหมือนลุงอ่ะ
รอประกาศ
ใช่
S S
เรา
เยี่ยมมากแต่ไม่ค่อยเห็นหวยนะ
S
อุ้ม
ไอพี
เขาได
ไม่ว่างจริงๆฮะ
้
เอ้ยแต่ว่าคลิป คลิปล่าสุดนี้ดูน่าอร่อยนะบอกไว้ก่อนนะ
เอ้ยเราประกาศแล้วเปลี่ยนสูตร
หนูแดกอะไรไปฮะ
<laughs> ขนมจากจีน
เราอุ้มเขาได
อ๋อ เดี๋ยวมี
ก็มัน
ไม่
้
อี พีสามฮะ
กินอะไรมันก็อร่อยหมดนะลุง
มัน มันมีนี่อีกอะไรนะไองานอะไรทองทองนะ
คิลเลอร์คอย
อ๋อ
เหมือนเขา
ถ้าทองซาวฮะ
เออไอ้เหี้ย
อุ้มเรา
งานวัดงานวัด
มันดูน่า มันดูน่ากินดีนะดูน่าสนุกนะเวลาทำอะไรแบบเนี้ย
ไม่ได้อะไร
พี่บีไม่ค่อยแบบไอ้นี่ฮะพี่บีกินแบบไม่ไม่
โอ้ลุงก็ดูปากมันนี่
สวัสดีครับ
คีบหลุกครับ
เอ้ยแต่มันดูดูแบบไม่คีบลุกแล้วมันดูสะใจดีนะ
นี่ฮะมันกินได้แบบ
โอ้ดูปากมันดิ
งาม
ฟรี
<laughs>
แนะนำให้ดูเลยฮะคลิปนั้นดีฮะ
ทุกอย่าง
พี่สวัสดีครับพี่เมโล
คุณภาพ
ค่าปรับ
สวัสดีครับ
เนี่ยก็ตอนแรกกำลังดู
ก็ฟร
ครับ
กำลังีดูค้างอยู่เปิดเปิดรันไปแล้วก็ทำงานไปด้วยใช่ปะแล้วก็เนี่ยเจอไอเจมาพอดี
พี่กระเป๋า สี่ห้าหนึ่งจ้ะ สิบสามล้านห้าแสน
ไปสู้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 เดี๋ยวไปไอ้นี่ละไปทำงานต่อไปดูต่อแล้วโชคดีครับ
ครับ
ได้ฮะ
โชคดีละหลาน
บ๊ายบายลุง
แล้วลุงบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะพี่เมโลบ๊าย
โอเคจ้า
บ๊ายบายพี่เมโลฮะบ๊ายบายพี่สภาบ๊าย
บายค่ะพี่สภา
ยังไงคะ
บายพี่หนอม
โอเกล
พี่พี่
บ๊ายบายนะ
เกลฟังพี่นะถ้าถ้าจีจีพวกพี่
ฮะ
โอเคจ้ะ
ขึ้นไม่ต้องมานะรอรอคุยกับพี่หนมอย่างเดียว
มาเอาน้องออกครับพี่เมโล
อย่าอย่าเพิ่งไปสวนอย่าเพิ่งไปอะไรเขานะ
แล้วไม่ส่วนด้วยเหรอ
สวัสดีฮะ
แต่ลุงบอกเดียวว่า
เราน่าจะน้อย เราน่าจะน้อยไม่เกลเกลฟังพี่ก่อนรอรอเลี่ยมรอเลี่ยมเรายังไม่ต้องทำอะไร
น้องครับ
อันเดียวก็ ดูเฉยๆใช่ไหม
เล่นเน็ตครับเล่นเน็ต
อยู่เฉยๆไปก่อนอยู่เฉยๆไปก่อนรอรอดูพี่หนมเพราะเดี๋ยวพวกพวกพี่โดนดักโรงพยาบาลพวกพี่น่าจะตายต่อไม่ต้องมาช่วยพวกพี่นะ
ถ้าพี่นี่เขาพี่เราไปหาเรื่องอะไรเขาเหรอ
ดีครับ
นี่ล่าสุดที่โดนคือโป้งออกมาโป้ง คือเหมือนแบบเพื่อนไปแค่จกแคปขายยาพี่รู้แค่เนี้ยแล้วเพื่อนก็โดนแทงแล้วเขาก็มาตีที่แลนด์
อันก็แปลว่าเรื่องที่ตีเมื่อวานใช่ไหม
กูอะเกลเอาเอาไว้ว่าจีพวกพี่สองคนอะไม่ต้องมานะ
มึงอย่าเพิ่งเอ่อมึงมึงไอ้นี่มึงเช็คก่อน
พวกพี่น่าจะโดนละ
โอเค สู้ๆครับพี
แต่ตัวเองค่ะ
่ ครับ
มึงเช็คกับ เอ็น ที อาร์ ก่อนว่าเขามีเรื่องอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวว่า ฝากตังค์ก่อน
เออมึงมึงโทรไปมึงโทรไปนี่ด้วย
เก้าพันก็ไม่ให้อ่ะ
มึงโทรไป
เอ้ยพอละ
มึงโทรไปอธิบายให้ไอใบฟังด้วยบอกว่าเออถ้าเกิดว่าเป็นถ้าเกิดว่าเปิดแล้ว
เอ้ยลินเน็ตเดี๋ยวพี่ขออีกหนึ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เราจำเป็นที่ต้องเปิด full function ให้กับ
เดี๋ยว
แดมคิดนะอะไรแบบเนี้ยบอกไปอธิบายไป โอเค เฮ้ย